ส่วนมูลนิธิปฏิจจสมุปทาได้นำเยาวชนนะคะจากโครงการยุวทูตสันติภาพเพื่อที่จะสนับสนุนการสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสันติภาพโลกโดยเดินทางมาประชาสัมพันธ์โครงการหลังพาเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกค่ะไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับสันติภาพที่ประเทศเยอรมันและก็สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มูลนิธิปฏิจจสมุปทาโดยพระครูใบดีกาอำนาจโอภาโสประธานมูลนิธิและประธานสงฆ์วัดเพื่อนิพพานณเมืองดิลิชประเทศเยอรมนีได้นำเยาวชนจากโครงการยุวทูตสันติภาพเพื่อสนับสนุนการสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสันติภาพโลกมาสัมภาษณ์พิเศษนะคะออกทางรายการ The People Show ของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมโครงการยุวทูตสันติภาพโดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการวิถีชีวิตและศิลปะวัฒนธรรมณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและสมาพันธรัฐสวิสเมื่อวันที่ 23 เมษายนจนถึง 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยพระครูใบดีกาอำนาจโอภาโสกล่าวว่าโครงการนี้นะคะเกิดขึ้นจากความร่วมมือกันหลายฝ่ายทั้งมูลนิธิกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการต่างประเทศเพื่อเปิดโอกาสค่ะให้เยาวชนได้นำเสนอผลงานนะคะเกี่ยวกับสันติภาพผ่านสื่อรูปแบบ Presentation Short Film หรือว่า Drawing ค่ะลองไปฟังเสียงกันค่ะ
ทำให้เด็กเนี่ยได้เปิดหูเปิดตากว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ได้สามารถแสดงศักยภาพเนี่ยเต็มที่ แล้วก็คือเราไม่ได้ คิดแทนเด็ก แต่เราให้เด็กช่วยคิดว่าจะทำสื่อสันติภาพยังไง อย่างเช่นสื่อที่เขาใช้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยที่ไปคุยกับโลกกว้างได้ คุยกับฝรั่งได้นี่เขาไปข้างนอก เขาเจอของจริงเขาต้องไปคุยกับฝรั่ง ที่เขาเจอที่สวิตเซอร์แลนด์อย่างนี้เป็นต้นแล้วต้องคุยต้องสื่อสาร แล้วก็ต้องแสดงศักยภาพของความเป็นคนไทยที่มีความสง่างามทางสติปัญญาในโครงการเนี่ยเราเป็นโครงการที่สร้างประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสันติภาพโลก โดยเราหวังว่าจะปั้นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยให้ฉลาด
Okay ค่ะ So the reason I applied to this project is because I am very confident in my skills, in my presentation skills, and the ability to persuade and inspire people by relating with my own story. And I believe that I can be a good youth ambassador promoting peace worldwide.
ถนัดของแต่ละคนนะคะเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานสะท้อนความคิดของตนเองเกี่ยวกับคำว่าสันติภาพเพื่อขับเคลื่อนบทบาทของเยาวชนในด้านสันติภาพนั่นเองค่ะ
เข้าโครงการนี้ก็เพราะ
ครับในประโยชน์ของโครงการครั้งนี้ครับมีเยอะมากเลย ตั้งแต่ เริ่มแข่งขันจนถึงจบการแข่งขันนี้เลย ซึ่งคณะ แล้วก็พิธีกรที่อบรมเราเนี่ยครับก็บ่มเพาะพวกเราทั้ง 4 คน ถึงแม้ว่าจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ศาสนาด้วย แต่พวกเราก็อยู่ด้วยกันได้ มันเลยเห็นถึงอะไรหลายอย่างครับว่าในความคิดที่แตกต่างกันในสิ่งที่เราไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ทั้งอะไรหลายอย่างหลอมรวมให้เราอยู่ร่วมกันได้ครับ นั่นคือสันติภาพครับ